สวัสดีค่ะหมอแมวไพ่ยิปซีวันนี้จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจำสัปดาห์วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ การงานการเงินความรักของท่านเป็นอย่างไรให้ไพ่ช่วยทำนายกันนะคะ ค่ะในด้านการงานของคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะไพ่ใบแรกค่ะสามถ้วยค่ะใบที่สองค่ะเก้าเหรียญค่ะใบที่สามค่ะสิบไม้เท้าบ่งบอกว่าการงานของท่านนะคะท่านค่อนข้างรู้สึกมีความสุขกับงานที่ท่านทำหรือที่ได้รับมอบหมายถึงแม้ว่าท่านเองจะเป็นคนที่เอ่ออาจจะต้องทำงานหลายตำแหน่งแต่ท่านก็ยังคงมีความสุขกับงานที่ทำนะคะเอ่อเพื่อนฝูงก็ค่อนข้างดีนะคะให้ความช่วยเหลือเราดีนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าถึงแม้งานเราจะเยอะแต่เราก็ยังที่จะเอ่อทำได้และก็มีความสุขกับงานที่ทำอยู่นะคะหรือไม่บางท่านค่ะ รอผลการประกาศเรื่องงานหรือการสมัครนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับงานนั้นเหมือนกันค่ะค่ะในด้านของการเงินค่ะของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะใบแรกค่ะ The Hermit ค่ะใบที่สองค่ะ The Hangman ค่ะใบที่สามค่ะหกถ้วยค่ะบ่งบอกว่าการเงินของท่านในช่วงนี้นะคะอาจจะมีในเรื่องที่ท่านคิดที่จะต้องใช้จ่ายนะคะค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะหรือไม่บางคนค่ะเคยลงทุนธุรกิจหรือทำธุรกิจอยู่ตอนนี้รายรับรายจ่ายไม่ได้มากเหมือนแต่ก่อนนะคะแต่ก็ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าสำหรับคนบางจันวันจันทร์แล้วนะคะก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านในเรื่องของการเงินอยู่ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือคนในครอบครัวนะคะก็ ถ้าเรามีปัญหาเขาก็ยังคงคอยช่วยและ support เรานะคะในด้านของความรักค่ะของคนที่มีคู่แล้วนะคะของคนที่เกิดวันจันทร์ใบแรกค่ะ The Lover ค่ะใบที่สองค่ะ Eight Cup ค่ะใบที่สามค่ะแปดถ้วยนะคะบ่งบอกว่าความรักในช่วงนี้ค่ะสำหรับคนมีคู่ก็ถือว่ารักกันดีนะคะก็ยังคงเป็นความรักที่เป็นคู่คู่ที่อยู่ด้วยกันมานานนะคะแล้วก็ยังรักกันดีแต่ว่ามันมีในเรื่องของการที่บางท่านค่ะจะ ทำงานคนละที่กับคนรักหรือบางท่านค่ะอยู่ต่างจังหวัดกว่าจะได้เจอกับคนรักก็คือ นานๆนะคะถึงจะได้เจอกันนะคะแต่ความรักก็ยังคงดีอยู่นะคะในด้านของคนโสดค่ะ ของคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะใบแรกค่ะ The Emperor ค่ะใบที่สอง สองดาบค่ะใบที่สาม The Tower นะคะบ่งบอกว่าความรักของท่านในช่วงนี้ค่ะ ถ้าเกิดคนโสดนะคะถ้าเกิดเคยเคยพูดคุยกับใครอยู่ก่อนหน้านี้หรือว่ามีการคุยเอ่อมันเขาเรียกอะไรกำลังสานสัมพันธ์นะคะอาจจะมีเรื่องทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่ชอบเราไม่พอใจเขาเราอาจมีเกณฑ์ที่จะเอ่อหยุดหยุดเอ่อยุติความสัมพันธ์ในเรื่องของการเอ่อพูดคุยหรือเขาเรียกว่าอะไรดูใจนะคะอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะหรือบางท่านค่ะอาจมีเกณฑ์ที่จะต้องเลือกแต่ก็เลือกไม่ได้เช่นกันนะคะ ในด้านของ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะโชคลาภของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะสัปดาห์นี้นะคะไพ่ใบแรกค่ะห้าถ้วยค่ะใบที่สองค่ะ Queen Pentacle ค่ะใบที่สามค่ะสองไม้เท้าค่ะบ่งบอกว่าสำหรับคนวันจันทร์นะคะโชคนะคะอาจจะ คือเขาเรียกอะไรอ่ะเราอาจจะ มีอยู่แล้ว แต่เราดันไม่เห็นหรือเราดันไม่สนใจ นะคะในในสิ่งที่แบบได้มาอย่างแบบเหมือนแบบ เรามีอยู่ในใจแล้วแต่พอเพื่อนมาบอกเราว่าแกซื้อใบนี้สิซื้อลอตเตอรี่อันนี้สิเราก็ดันไปเชื่อเพื่อนแล้วเราก็ไม่ได้เชื่อตัวเองอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้แบบโชคลาภที่เราหวังเอาไว้อะค่ะมันก็เลยคลาดเคลื่อนนะคะหรือไม่ค่ะบางท่านค่ะไม่ได้มุ่งหวังในเรื่องของโชคลาภเกี่ยวกับการเงินหรือการเสี่ยงโชคในแบบนั้นนะคะหวังในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรือ การเลื่อนตำแหน่งนะคะมองมองว่ามีโอกาสที่จะได้แต่มันก็ยังไม่เป็นอย่างที่เราคิดสักเท่าไหร่นะคะก็ยังไงก็ สู้ๆสำหรับคนวันจันทร์นะคะในด้านของสุขภาพหมอถือว่าแข็งแรงดีนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะค่อนข้างมีความสุขอ้อและหมอจะขอเตือนอีกนิดนึงสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะบางท่านในเรื่องของความรักอาอาจจะ บางอาจจะมีเกณฑ์ได้บุตรนะคะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์แล้วก็บางท่านค่ะอาจจะมีการตัดสินใจเลิกลาในเรื่องของความรักเพราะอาจ ไปเกี่ยวข้องหรือไปเจอเจอในเรื่องของมือที่สามหรือมีความรักมากกว่าหนึ่งคนเข้ามาในชีวิตก็เป็นได้อันนี้แค่แบบว่าไพ่ที่อยากจะบอกนะคะโอเคค่ะวันนี้หมอแมวขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะประจำสัปดาห์วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ หากวันนี้การทำนายมีการผิดพลาดประการใดหมอแมวต้องขออภัยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หมอแมวเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ